สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ลองเล่น M4 ให้ดูนะครับ M4 มันมีของแต่งเข้ามาใหม่นะครับทุกคน ของแต่งมันดีมากเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ทุกคนดู ผมเอาปืนอะไรดีครับทุกคน นี่ครับ ของแต่งก็จะเป็นอันนี้เลย ของแต่งอันใหม่ เราซื้อไป3อันครับ เป็นร่างสุดยอดครับ3อัน นี่ครับทุกคน แล้วก็ไป น่าจะปืนนี้ก็พอมันอัปเกรดมันก็ดีมากนะครับทุกคน มันจะเพิ่มความยิงแรง แล้วมันก็จะ ยิงรัวขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองเล่นให้ทุกคนดูกันเลย ไป นี่ครับทุกคน มันลั่นแรงขึ้นนะทุกคน มันรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันลั่นเร็วขึ้น เอื้อ แต่ว่า มันก็ดีนะครับทุกคน M4 เดี๋ยวนี้เขาก็คนก็เริ่มใช้กันเยอะแล้วนะ เพราะว่ามันดีระดับหนึ่งเลย มันทำให้แบบยิงรัวขึ้น ด้วยนะ แรงขึ้น มันเพิ่มสแต็กหลายๆอย่างครับ นี่นะ มันจะยิงเร็วขึ้นปึ๊ด skin นี้ไม่ได้มีบวกอันนี้นะทุกคน ไม่ได้มีบวกอัตรา เห็นได้ชัดเลยนะว่ามัน ยิงแรงขึ้น ขนาด skin นี้ไม่มีบวกอัตรานะครับ เฮ้ย อุ๊ยผมตายทุกคน เอามันนอนยิงอยู่ เอื้อ แต่ระยะใกล้ถ้ามันยิงรัวแต่ว่ามันก็ ยิงระยะใกล้สู้ MP5 ไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่า MP5 มันเป็นปืนชาร์จจริงๆเลย มันจะดีมากเลยนะครับ มันก็จะ ไม่ผมไม่รู้นะว่ามันจะดีกว่าสกาหรือสกาดีกว่า แต่ผมว่าตอนนี้ M4 น่าจะดีกว่าแล้วนะครับ ถ้าใส่ของแต่งไปด้วย ใครที่ยังไม่ลองเล่นก็มาลองเล่นกันได้เลยนะครับ M4 ของแต่ง <coughs> แต่ผมจะลองเอาชาร์จให้ทุกคนดู เฮ้ยระยะนี้ คน เอื้อผมตั้งไอ้วอลไปตรงนู้นได้ไงไม่รู้อะทุกคน เจอลิงครับทุกคนจังหวะนี้ ผมจะเล่น M4 ชาร์จให้ทุกคนดูนะ คนเจอคน ตอนนี้ก็ Free Fire มันอัปเดตใหม่ก็มีอะไรมีตัวละครใหม่ด้วยนะครับเข้ามา ตัวละครใหม่มันจะพอกดวงปุ๊บ มันก็จะชุบชีวิตเลยนะครับกดวงพอเราดาวปุ๊บแล้วกด ชุบชีวิตตัวเองได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ ตัวใหม่จะโกงมากนะครับทุกคน เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับเมื่อกี้เขาหัวไม่ตายอุ้ย ผมก็แตกทุกคน ผมจะเล่น M4 ชาร์จ วัดใจทุกคน เอื้อผมจะตายคนเอื้อ ลูกซองควงมันยิงได้ไกลมากเลยนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็เดี๋ยวนี้ก็โดน nerf ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ช่วงนี้ก็อยู่โควิดก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ถ้าตัวก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน อุ้ยทุกคนมันไม่ตายผมจะเล่น M4 ชาร์จให้ทุกคนดูนะ M4 ชาร์จนะทุกคน ผมจะพยายามเล่น M4 ชาร์จทุกคน เอื้อผมตาย แต่ว่ามันก็ ยิงตัวนั้นเกือบตายแล้วนะเพราะว่า มันบวกลั่นด้วยนะครับ พอใส่นี่มา พอมันใส่ของแต่งมามันก็จะบวกลั่นด้วยนะครับ เนี่ยครับ มันดีปืนนี้มันจะมีข้อดีอยู่นะครับทุกคน เนี่ยเห็นไหมมันลากหัวง่ายมากด้วยนะรู้สึก ผมยิงส่วนใหญ่ก็โดนหัวเลยนะเล่น M4 เพราะมันบวกลั่นมันก็จะเข้าหัวง่ายขึ้น เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ ผมลบไม่ทันนะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมันไม่ตายมันไม่ตาย นี่ระยะ ถ้าระยะกลางๆ ถ้าเอาไปสู้กับซองควงก็ชนะนะครับทุกคน อุ้ยอุ้ยมันมา มันมา มีคน โกงมากนะอุ้ยไอ้นี่มันเล่นระเบิด นี่ต้องรีบรูดมันให้ตาย ก่อนที่มันจะเล่นเอื้อ มาเดี๋ยวจะโชว์เล่น Desert บ้างละ Desert เฮ้ย คนไม่นะ โดนตุ๋ยครับจังหวะนี้ เอ้ยผมมาตัว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย